การช่วยเหลือคุณผู้ชมนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริโภคที่เดือดร้อนเนี่ยเป็นหน้าที่หลักของสคบครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคที่เดือดร้อนจากเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายในยุคสังคมปัจจุบันนี้ครับแต่การช่วยเหลือบางคนแล้วเนี่ยบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดเขาก็มีเรื่องเดือดร้อนซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วได้รับความเสียหายไอ้ครั้นที่จะเดินทางมาในที่ส่วนกลางเนี่ยก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายเลยเรื่องนี้สคบรับทราบถึงปัญหาครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามีวิธีการนะฮะที่จะช่วยเหลือผู้บริโภคที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆหรือส่วนท้องถิ่นได้อย่างไรบ้างนะฮะวันนี้แน่นอนเรามาคุยประเด็นนี้กันนะครับต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับคุณกิตติอึ้งมณีพรครับท่านเป็นผู้อำนวยการส่วนประสานและส่งเสริมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดหนึ่งต้อนรับเข้าสู่รายการครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผอคะคำถามแรกเลยอยากเรียนถามท่านผอว่าพรบคุ้มครองผู้บริโภคก็เป็นกฎหมายที่บังคับใช้กันทั่วราชอาณาจักรหรือว่าทั่วทั้งประเทศนี่แหละ
ครับ
อยากรู้ในส่วนของภูมิภาคของเราเราคุ้มครองด้านไหนอย่างไรบ้างคะ
ครับก็เบื้องต้นต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเราเป็นหน่วยงานที่มี
ครับ
ที่ส่วนกลางที่เดียวนะครับในดังนั้นเองเนี่ยเพื่อเป็นการที่จะดูแลประชาชนซึ่งเป็นผู้บริโภคทั่วประเทศให้ได้มากที่สุดและครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยเราก็เลย
ครับ
ดำเนินการให้สอดคล้องกับแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจนะครับโดยในการดำเนินการเนี่ยก็ทางคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเองก็ได้มีการออกคำสั่งแต่งตั้งให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านเป็นประธานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดเนี่ยดูแลประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดของท่าน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีการแยกย่อยลงไปให้เพื่อให้เข้าถึงประชาชนเพิ่มมากขึ้นก็คือก็มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคในเรื่องของประจำเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อให้ครอบคลุมทั้ง 7,744 74 แห่งทั่วประเทศนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับความเป็นธรรม
อืม
ได้รับความช่วยเหลือที่รวดเร็วมากขึ้นแล้วก็เป็นการ support ให้ประชาชนเนี่ย ได้ไม่มีความเดือดร้อนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้มีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับนี่คือแต่เดิมเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดความเดือดร้อนหรือว่ามีความเสียหายจากการบริโภคสินค้าต่างๆเนี่ยต้องเดินทางเข้ามาสู่ส่วนกลางใช่ไหมฮะแต่เดิมอ๋อ
ครับ ซึ่งเดิมเนี่ยจริงๆแล้วประชาชนเขาก็ มามุ่งตรงมาที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งอยู่ส่วนกลางเนี่ย
ครับ
ถามว่าบางทีบางครั้งประชาชนเนี่ยได้ความเดือดร้อนเสียหายในมูลค่าที่ไม่สูงมากนักนะครับถ้าเกิดว่าเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเองก็มีการเดินทางเข้ามาเราก็มีการ
ครับ
เปิดช่องทางในการอำนวยความสะดวกเหมือนกันเราก็พยายามใช้เทคโนโลยีเข้าไปนะครับเดิมก็เริ่มจากเทคโนโลยีแบบพื้นๆก็คือในเรื่องของการให้ส่งหนังสือมาได้โทรศัพท์มาร้องเรียนได้สายด่วนเราคือ116เนี่ยก็ร้องเรียนเข้ามาได้แล้วก็ในส่วนนี้เองบางครั้งทางผู้บริโภคบางท่านก็อยากจะเดินทางมาเองเนี่ยมันก็กลายเป็นการสร้างภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเราก็มีการพัฒนาเพิ่มเติมและมีการ
ครับ ครับ อ่า อืม
ทำความร่วมมือกับภาคเอกชนในหลาย ๆ ที่ในการที่จะเข้าไปให้ถึง
ครับ
แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายให้ทางผู้บริโภค เช่น ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับให้สามารถร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ของสคบได้
ครับ
ค่
ผ่านเว็บ
นะครับ
ะ
ไซต์ก็สะดวก
ครับ
แอปพลิเคชันก็มี
และใช่ครับ OCPD Connect ตรงนี้เราก็
ครับ ครับ
OCPB Connect นั่นเอง
PB Connect
ใช่ครับ
นะคะ ก็คือถ้าส่วนกลางเนี่ยก็ไปส่วนกลางได้เลย ส่วนภูมิภาคเนี่ยไม่ต้องมาที่ส่วนกลางอีกต่อไปแล้ว
ครับ
ครับ
มีหลากหลายช่องทางเลยนะคะ ที่ไหนบ้างไปร้องผ่านศูนย์ดำรงธรรมได้ และที่อื่นๆอีก
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
อืม
ก็ในส่วนนี้ครับก็เราก็อย่างที่เรียนให้ทราบตอนต้นนะว่าเราก็มีการดำเนินการในการมอบภารกิจให้ทางแต่ละจังหวัดเป็นคนดูแลเป็นผู้ดูแลประชาชนในเขตพื้นที่ท่าน
ค่ะ
โดยในระดับจังหวัดเนี่ยเราก็ยังมีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดทั้ง76จังหวัดเนี่ย
อืม
เป็นประธานแล้วก็ดูแล แล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการหลาย ๆ หน่วยราชการที่อยู่ในระดับจังหวัดดูแลประชาชนในระดับจังหวัด
ครับ
ซึ่งในระดับจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีศูนย์ดำรงธรรม
ครับ
นะครับที่ประชาชนสามารถเดินเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือ
ครับ
ให้มาขอรับร้องรับขอรับ การช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาที่เขาประสบนะครับเราย่อยลงไปอีกคือในส่วนของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเราอย่างที่เรียนทราบเราก็มีการแต่งตั้งให้ท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลและท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยเป็นประธานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบล
อืม
ค่ะ
เพื่อดูแลประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเขาอบตเขามันก็ทำให้เกิดความใกล้ชิดนะครับกับทางผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม อื ม
ค่ะ
ก็ไปที่เทศบาลไปที่อบตอบจ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ง่ายเวลาเกิดเรื่องไม่ต้องเข้ามาที่ส่วนกลางแล้วอย่างนี้มีประชาชนถามมาการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเขาถามมาว่าเอ๊ะแล้วมันจะเหมือนกับส่วนกลางไหมถ้าเข้าไปที่ส่วนตำบลหรือว่าอบจต่างๆมันเหมือน
ใช่ครับ
คือขั้นตอนการทำงานเหมือนกันไหมคะ
กันไหมครับ
เหมือนกันครับเพราะว่า
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานส่วนกลางบนนามในระดับส่วนภูมิภาคหรือท้องถิ่นเนี่ยถือเป็นหน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วนะครับดังนั้นเองขั้นตอนกระบวนการเนี่ยไม่แตกต่างกันนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยถ้าประชาชนเดือดร้อนเดินทางกว่าจะเดินทางมาส่วนกลางกับการเดินทางไปที่ท้องถิ่นในเทศบาลของตัวเองก็ดีอบตตัวเองก็ดีเนี่ย
ครับ
มันมีความแตกต่างกันเยอะ
ครับ
ระยะเวลาในการช่วยเหลือก็แตกต่างกันนะครับถ้าเกิดเดินทางไปที่เทศบาลอบตเนี่ยผมเดือดร้อนผมเดินไปหาท่านนายกนะ
ค่ะ
ครับ
ครับท่านนายกเทศมนตรีนายกองค์การส่วนตำบลเนี่ย ผมได้รับความช่วยเหลือได้เร็วขึ้น
อ่
นะครับ
อืมสะดวกขึ้น
า
ใช่
คือ
รวดเร็วขึ้นด้วย
ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย
ใช่อืม
เรื่องของการเดินทางนั่นเองนะคะ ที่สำคัญอยากจะสอบถาม การเดินทางไปร้องทุกข์นะผ่านศูนย์ดำรงธรรมก็ดีอบตก็ดีเทศบาลก็ดี หรือว่าเมืองพัทยาของจังหวัด
อืม
เปิดมาเมื่อไหร่ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ
คือต้องเรียนให้ทราบครับในเรื่องของเรื่องร้องเรียนที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นส่วนภูมิภาคหรือท้องถิ่นเองเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างมีความหลากหลาย
อา
นะครับเพราะว่าทำไมผมถึงใช้คำว่ามีความหลากหลายเพราะว่ามันอยู่ที่บริบทของแต่ละพื้นที่
อื
ครับ
อย่างเช่นเมืองใหญ่ๆเช่นเชียงใหม่เองก็
ม
อา
ดีภูเก็ตเองก็ดีหรือขอนแก่นซึ่งเป็นจังหวัดท่องเที่ยวซึ่งเป็นจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยพวกนี้
ครับ
ก็จะมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับ
เชียงใหม่เรื่องอะไรคะ
เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ การขยายเมือง
อ๋
พอ
อ๋อ
อ
ขยายเมืองเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ยังมีธุรกิจหนึ่งที่บวกก็คือคอนโดบ้างบ้าน
ครับ
อ๋
อา
จัดสรรบ้าง
อ
นะครับก็จะเกิดปัญหาในแนวนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองรองก็อาจจะเป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับ
ครับ
การใช้ซื้อสินค้าใช้บริการย่อยๆลงไปก็แล้วแต่ว่า
อ๋อ
ค่ะ
บริบทในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร
คอนโดบ้านจัดสรรนี่ติดปัญหาอะไรคะที่เขาร้องเรียนนะ
อืม
เหมือนกับส่วนกลางเลยครับ
ครับ
เช่นอะไรคะให้เห็นแบบ
เช่น เข้าไปซื้อคอนโด
อา
ไม่สร้างบ้างสร้างไม่เสร็จ
อืม
อื
บ้างสร้างเสร็
ม
ไม่ตรงสเปค
จส่งไม่ตรงสเปค
อา
ส่งมอบแล้วเข้ามาอยู่เกิดความชำรุดบกพร่องมีหล
อา
อ๋อ
ายบริบทครับ
รั่วซึมอะไรต่างๆ
ถูกต้องครับ
แสดงว่าที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้คือเชียงใหม่นี่ก็จะเกิดปัญหานี้
ค่ะ
มีใช่ถูกต้องครับ
มาร้องเรียนค่อนข้างเยอะ
อ
แล้วจังหวัดอื่นๆมีกรณี
ืม ภูเก็ตภูเก็ตเรื่องอะไรคะ
ภูเก็ตนี่ก็เป็นเรื่องของการใช้บริการท่องเที่ยวบางทีเขาไปใช้ลักษณะก็ซื้อ
ครับอ๋อ
ซื้อสินค้าไปตรงปก
แคมเปญ ถูกต้องซื้อ
อืม
เออ
แคมเปญ ซื้อโปรแกรมการท่อง
ที่พักเหรอครับ
เที่ยวที่พักบ้างอะไรหลาย ๆ เรื่องนะครับมันก็แล้วแต่ว่าบริบทของแต่ละพื้นที่เป็น
เออ
โอ
ลักษณะไหน
ท่าน
้
ผมก็เลยกับ
พอจะทราบข้อมูลไหมคะว่าตอนนี้มีระบุข้อมูลไหมว่าจังหวัดไหนในภูมิภาคเนี่ยที่ร้องเรียนมากที่สุดเลย
ตอนนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเท่าที่ดูข้อมูลมาเมื่อเช้า
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่กับ
เชียงใหม่เหรอคะ
จังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดภูเก็ตมี
อืม
เออ
อัตราที่มีการร้องเรียนสูงแล้วก็ผู้ร้องเรียนก็ส่วนใหญ่ก็ต้องเรียนทราบว่าไม่ใช่คนไทยนะ
เป็นต่างชาติ
อ๋อเป็นนักต่างชาติมาร้องเรียน
เป็นต่างชาติ ถูกต้องครับ
กับทางสคบแล้วพอเขามาร้องเรียนปุ๊บเนี่ยพอเรารับเรื่องแล้วเราดำเนินการให้เขาต่อไปยังไงบ้างครับ
เราก็ มีการ action ครับก็เข้าสู่กระบวนการในส่วนของเชียงใหม่เนี่ยทางเจ้าที่เองที่เป็นอยู่
ครับ
รับหน้าที่ในเรื่องของการดูแลผู้บริโภคในจังหวัดนั้นน่ะ
ครับ
เขาก็จะประสานไปที่ทางผู้ประกอบกิจเบื้องต้นเลยว่าเอ้ยเรื่องนี้นะมีนาย
ครับ
A ใน B ใน C นะมาร้องเรียนนะเรื่องนี้เป็นอย่างนี้นะแล้วคุณสามารถแก้ไขได้ไหมอันนี้คือเป็นการดำเนินการให้
อืม
เบื้องต้นแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
ประสานไปแล้วทางอีกฝ่ายหนึ่งเขายังยืนยันว่ายังไม่สามารถดำเนินการได้ก็เราก็จะรับเรื่องเข้าสู่ระบบแล้วก็จะมีการเชิญคู่กรณีมานั่งพูดคุยกันมาดูข้อเท็จจริงกันใช่ครับ
อื มาไกล่เกลี่ยก่อน ก็เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือแต่ละภูมิภาคแต่ละจังหวัดก็จะมีเรื่องที่แตกต่างกันออกไป
ถูกต้องครับ
อย่างภูเก็ตก็แบบหนึ่งถูกไหมฮะอย่างเชียงใหม่ก็แบบหนึ่ง
ใช่ ครับ
ในส่วนของส่วนภูมิภาคเนี่ยต้องบอกว่ามีสถิติที่มีการร้องเรียนแล้วเนี่ยพอมีการแก้ไขไปแล้วเนี่ยความพึงพอใจของผู้บริโภคส่วนใหญ่แล้วเขา feedback กลับมายังไงบ้าง
ต่างชาติ feedback มาด้วยไหมคะ
เออ
คือทำให้ทางประชาชนหรือโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ยผมมองว่า
ครับ
มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเขาได้รับ
อืม
อ๋อ
การแก้ไขได้เร็วขึ้นเพราะ
ครับ
ค่ะ
เดิมนะว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเราไม่มีส่วนงานที่ดูแลหรือแก้ไขในส่วนในพื้นที่ที่มีเรื่องที่เกิดเหตุเลยเนี่ย
ครับ
ทางผู้บริโภคเองเขาก็ต้องมาร้องส่วนกลางและถาม
ครับ
อืม
ว่ามันก็จะเกิดระยะเวลาในการดำเนินการ
เขาต้องซื้อตั๋วเครื่องบินมาค่าโรงแรมค่าที่พักอีก
ถูกต้อง ครับมันก็อาจจะเกิดทำให้อะไรเกิดภาระ
ครับ
กับทางผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ระยะเวลาในการแก้ไขก็อาจจะยืดยาวไปขึ้นซึ่งบางทีบางเคสเนี่ยมันอาจจะไม่ทันต่อเหตุการณ์กับเรื่องที่เขาได้รับความเดือดร้อน แต่ถ้าเกิดว่ามันได้รับการแก้ไขในพื้นที่เลยเนี่ยผมมองว่า
อืม
มันก็จะทำให้ทางผู้บริโภคเนี่ยได้รับการเยียวยาแก้ไขได้เร็วขึ้นแล้วก็เกิดความพึงพอใจเพิ่มมากขึ้น
เอาง่ายๆว่าตรงกระชับรวดเร็วมากยิ่งขึ้นแทนที่เขาจะไปร้องในส่วนกลางที่อาจจะล่าช้าเราก็เลยตรงเข้าไปเขาเรียกว่าทำงานเชิงรุกมากยิ่ง
อืม อืม ครับ
ถูกต้องครับ
ขึ้นพี่น้องประชาชนก็ร้องตรงได้เลย
อืม
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าปัญหาไหนใหญ่จริงคนในภูมิภาคอยากไปร้องที่ส่วนกลางได้ไหมฮะ
อืม
ได้ครับยินดีครับยัง
อืม
อ๋อ
ไงเราก็ ดำเนินการอยู่แล้วครับเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือวัตถุประสงค์ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยต้องเรียนทราบว่าเป็น ภารกิจที่เราต้องดูแลประชาชนนะครับทั้ง ประชาชนที่เป็นคนไทยและประชาชนที่เป็นชาวต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเพราะว่าถือว่า
ครับ อืม
เป็นบุคคลที่นำเม็ดเงินเข้ามาสู่ประเทศไทยทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นนะครับและในส่วนนี้เองเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นปัญหาหลักจริงๆเนี่ยเราก็ได้พูดคุยกับทางท้องถิ่นว่าถ้ามันเหนือว่ากว่าแรงแล้วก็มันเกินกว่าศักยภาพเนี่ยส่วนกลางเราก็ดำเนินการ
อืม
action ต่อให้ครับ
ค่ะ
นี่คือการที่ดึงมาสู่ส่วนภูมิภาคนะครับเพื่อที่จะสะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นด้วยมีการไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยแล้วในเคสของการฟ้องร้องกันบ้างอยากทราบเหมือนกันพอคุยกันไม่รู้เรื่องปั๊บเนี่ยในส่วนของภูมิภาคมีเข้าสู่กระบวนการฟ้องร้องบ้างไหมครับ
ก็จะมีขั้นตอนครับก็เบื้องต้นคือโดยนัยยะของในเรื่องของการมอบหมาย
ครับ ครับ
ภารกิจให้ทางท้องถิ่นนะครับไม่ว่าในส่วนของเทศบาลอบตหรือจังหวัดเนี่ยเราจะให้เขามีภารกิจในเรื่องของการเยียวยาแล้วก็ดำเนินการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น
อืม ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเขามองว่า ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ในการรวบรวมเอกสารหลักฐานที่เขามีการพูดคุยกันในชั้นเจรจาไกล่เกลี่ยไม่ว่าจะในชั้นของเจ้าที่ที่เป็นผู้ปฏิบัติเองก็ดีหรือทางคณะอนุกรรมการที่เรามีการแต่งตั้งไปก็ดีเนี่ย
อืม
ส่งเรื่องมาส่วนกลางส่วนกลางก็จะนำข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยเสนอต่อคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อมีมติฟ้องดำเนินคดีหรือบางครั้งเราก็อาจจะเสนอทางท่านเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
อืม อืม ครับ
เห็นชอบในการฟ้องดำเนินคดีแทนด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
อืม
อยากเรียนถามกรณีที่มีการฟ้องไปร้องเรียน
ครับ
มีกรณีไหนบ้างไหมคะที่สคบไม่รับร้องเรียน
ตรงนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าด้วยภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับเรามีภารกิจตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยเราก็มีการแก้ไขอยู่4ครั้งแล้ว
ครับ
ซึ่งในเรื่องของอำนาจในการฟ้องดำเนินคดีเราเนี่ยเราจะโฟกัสไปที่กรณีที่เป็นข้อพิพาทระหว่างผู้บริโภคกับผู้ประกอบธุรกิจ
ครับ ครับ
ซึ่งผู้บริโภคเองก็คือผู้ซื้อสินค้าหรือใช้บริการนะครับและหรือบางทีรวมไปถึงได้รับ
บริการอืม
บริการหรือใช้สินค้าที่โดยไม่ต้องมีการชำระราคานะครับถ้าเกิดมีข้อพิพาทระหว่างผู้ประกอบธุรกิจผู้บริโภคเนี่ยเคสพวกนี้เราทำหมดแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เป็นข้อพิพาทเช่นทางประชาชน
อืม อืม
หรือนิติบุคคลเนี่ยไปซื้อของและไปใช้ในออฟฟิศเพื่อประโยชน์ทางการค้าเนี่ยมาร้องเรียนเราเนี่ยเราอย่างเงี้ยเราก็มองว่าเขาไม่ใช่ผู้บริโภคตามพรบเราเคสพวกนี้
ครับ อืม อืม
ค่ะ
เราก็จะไม่ฟ้องดำเนินคดีให้
อ๋อแสดงว่ามันต้องมีกรอบมี
เออ
ใช่ครับ
หลักเกณฑ์ด้วยงั้นถามแทนผู้บริโภคที่ดูรายการอยู่หลักที่เวลาเรามีความเสียหายเกิดขึ้นนะจากการใช้บริการหรือว่าสินค้าต่างๆแล้วเนี่ยผู้บริโภคที่ชมรายการอยู่ต้องเตรียมหลักฐานอะไรบ้างในการที่จะใช
เก็บไว้
่
ครับ
เก็บไว้ในการฟ้อง
สำคัญตรงนี้
ครับก็ผมขอยกเป็นตัวอย่างเลยกัน
อ่า อ่า
ได้
เอ
ได้เลยครับท่าน
ค่ะ
าแบบใกล้ตัวเลยนะ
อ่
อ่า
ใกล้ตัวเลยคือบางทีในครั้งมันอาจจะเจอในเรื่องของการส่งพัสดุไปที่บ้าน
า โอ้สั่ง
อ่า
พัสดุ
ออนไลน์
บางครั้งก็สั่งออนไลน์นะครับ
อ่า
ค่ะ
ก็ตอนนี้มันก็มีกระแสว่าเอ้ยสั่งของมาแล้วบางทีก็ให้ถ่ายแคปชั่นก่อนตอนขณะแกะไว้บ้างและบางครั้ง
คลิปวิดีโอนะต้องบันทึกไว้ด้วยนะ
ใช่
ตั้งแต่เปิดกล่องเลย
เดี๋ยวนี้นะ
ถูกต้องว่าของ
อ่า
เออ
สินค้าตรงปกไม่ตรงปกซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยสิ่งที่ทางผู้บริโภคอะไรเนี้ยถ้าเกิดว่าได้รับสินค้าไม่ถูกต้องตาม
ครับ
ที่สั่งซื้อไปแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานคือเอกสารตรงๆท่านนะครับว่า
อ่า
อ๋อ
ท่านมีอะไรแต่ปัจจุบันเองเนี่ยมันก็มีในเรื่องของการที่จะตัดลดในเรื่องของสำเนาบัตรประชาชนอะไรลงไปเราก็
อืม
อีกอันนึงก็คือในเรื่องหลักฐานในเรื่องของการชำระเงิน
ครับสลิปการโอนครับ
เอกสารสลิปใช่แล้วก็เอกสารในเรื่องของการ พูดคุยกันเพราะบางทีบางครั้งมันอาจจะมีการแชทคุยกันก็เอา
แช ทต่างๆ
แสดงว่าต้องแคปไว้อย่าเพิ่งลบใช่ไหมฮะอา
ข้อมูล ถูกต้องครับ เอาข้อมูลพวกนี้ครับประกอบคำร้องว่าซื้อจากของจากใครแล้วปรากฏว่าเขามาส่งของเล่าไดอะล็อกมาสักนิดหนึ่งว่า
อืม
ต้นสายปลายเหตุมาไงให้ทางเจ้าที่เขารับทราบเขาเลยได้ดำเนินการให้ได้
อ
นะครับ
นี่เปิด
ืม
ได้รวดเร็วขึ้น
เขา ใช่อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่หลายคนก็ละเลยวิได้ของมาฉันเอ็กไปแล้วฉันอยากจะรีบเปิดกล่องเลยเร็วๆอะนะ
ครับ อา
แต่ว่าอย่าเพิ่งตั้งสตินิดนึง
ครับ
อัดเป็นวิดีโอไว้สัก
ถูกต้อง
ครับ
หน่อยสลิปซื้อเสร็จเนี่ยนะก็เก็บไว้ถ้าเกิดว่าใครซื้อผ่านออนไลน์ก็แคป
ครับ ครับ
อืม
หน้าจอไว้ที่มีการโอนจ่ายกันไป
อืม
ครับ
นะคะส่วนอีกหนึ่งอย่างเนี่ยผมเปิดเข้าไปใน
ครับ
คำร้องเรียนเลย
ครับ
ครับ
ของสคบนะคะมีคำถามที่พบบ่อยเลยที่บอกว่าเป็น กรณีผู้ร้องค้างชำระค่างวดรถยนต์นะคะ
อา
ตรงนี้เนี่ยคือนอกจากในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคพบเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ
ก็มีครับเพราะว่าในเรื่องของการเช่าซื้อรถยนต์
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์เนี่ยมันมีปัจจัยในเรื่องของการต้องผ่อนชำระเงินคืนให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อ
ค่างวด
ใช
ครับมัน่ก็บางครั้งทำประชาชนเองเนี่ยก็อาจจะไม่มีความตั้งใจหรอกบางทีมันเกิดภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดี
อืม
ชักหน้าไปถึงหลังก็อาจ
อืม
ค่ะ
จะขาดส่ง
ก็ติดๆขัดๆบ้างอา
ก็มีครับก็มีเคส
ลืมส่ง
ครับเคสพวกนี้เราก็เรียกมาคุยให้ได้นะครับแต่ตรงนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางผู้บริโภคที่เป็นฝ่ายผิดสัญญาก็อาจจะต้องรับสภาพในเรื่องของกรณีถ้าเกิดตัวเองเป็นฝ่ายผิดสัญญาจริงๆเนี่ยก็ต้องรับข้อได้จริงแต่ถ้าเกิดว่าผู้บริโภคชำระไปแล้วแต่ทาง
อืม ครับ อืม
ผู้ให้เช่าซื้อยังมาเรียกเก็บหรือมาเรียกเก็บดอกเบี้ยที่มันสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดพวกเนี้ยสคบดำเนินการให้ทั้งหมดครับ
ค่ะ
นี่
กรอบระยะเวลาในแต่ละประเด็นเนี่ยค่ะเราใช้เวลาในการเคลียร์เรื่องให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาร้องได้อย่างไรและเราเรียงระดับความสำคัญอย่างไรฮะ
อืม
คือเราให้ความสำคัญทุกเรื่องครับไม่ว่าผู้บริโภคจะเป็นใครตัวเล็กตัวใหญ่เราให้ความสำคัญเท่าเทียมกัน
อืม ครับ
นะครับ ขอให้มีเอกสารครบถ้วนแล้วก็เราดำเนินการให้ตามขั้นตอนกระบวนการแล้วก็
อา
ในการดำเนินการของเราเนี่ยเราก็จะมีความกระชับว่าถ้าเกิดได้รับเรื่องมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมี
อืม
feedback ไปบอกทางผู้บริโภคนะว่าเฮ้ยเอกสารที่คุณส่งมาเนี่ยครบถ้วนหรือไม่ครบถ้วนนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเบื้องต้นเราจะอาจเคสเนี้ยเราอาจจะให้ทางผู้ประกอบกิจชี้แจงหรือเราอาจจะเชิญทางท่านมาพบพนักงานเจ้าที่เลยนะแล้วก็เชิญผู้ประกอบกิจมานั่งคุยกันเลยก็ได้มีการแจ้ง โดยวาจาและบางครั้ง ก็จะมีการนัดหมายทางผ่านโทรศัพท์ก็มีหรือบางทีเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกปัจจุบันเองเนี่ยบางครั้งในการนัดเจรจาไกล่เกลี่ย
อืม ครับ
นะครับทางผู้บริโภคว่าเอ้ยวันนี้ผมไม่สะดวกเดินทางมา
ติดงาน
เนี่ยเราก็มีระบบหนึ่งที่ชื่อรองรับให้ทางผู้บริโภคได้รับความสะดวกเพิ่มขึ้นคือเรามีการเปิดระบบในเรื่องของการไกล่เกลี่ยออนไลน์
อ๋อเป็นยังไงครับตรงนี้
ค่ะ
ก็คือการไกล่เกลี่ยออนไลน์เนี่ยเราก็จะมีการนัดหมายแล้วก็มีการ
ครับ อืม
กำหนดช่องนะครับว่าในเรื่องของห้องเจรจาว่าเราจะบอกว่า
อา
ทางผู้บริโภคต้องเข้ามาในห้องในระบบกี่โมงทางผู้ประกอบกิจต้องเข้ามากี่โมงและเจ้าที่จะเป็นคนกลางในการพูดคุย
ครับ อ๋อ
ผ่านระบบ conference ถูกต้องครับ
สามฝ่ายเลยอยู่ในนั้น ทั้งผู้ประกอบการครับ
เข้าไปลงทะเบียนยังไงฮะเข้าไปลงทะเบียนยังไงฮะ
คือ ไม่ต้องลงทะเบียนครับเจ้าที่จะดำเนินการส่งลิงก์ไปให้เลย
ครับ
คือเราไปเปิดเพจของสคบขึ้นมาเลยจะมีช่องของกล่องให้ข้อไกล่เกลี่ยถูกไหมฮะ
อ๋อ
ถูกต้องครับ
ครับ
อ๋อ
คือเจ้าที่จะเป็นคนดำเนินการจัดการให้หมดเลยว่า
อืม
นัดหมายเท่าไหร่แล้วมันก็จะมีการส
ส่ง่ลิงก์ครับ
งลิงก์ไปให้ทางผู้บริโภคกับทางผู้ประกอบกิจแล้วก็นัดหมายเข้ามาพร้อมกันในเวลาที่นัดหมาย
อ๋อ
สไตรภาคี
ครับ
ใช่ครับ
สามฝ่ายเลยจะ
ครับ
ถูกต้องครับ
จบในวันนั้นไหมคะหรือว่าแล้วแต่ประเด็นอีก
ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของสภาพปัญหา
อืม
บางครั้งบางทีก็มีบางเรื่องครับที่เรามีการแจ้งไปทางผู้ประกอบกิจว่าจะนัดหมายวันคุยวันนี้
ครับ
นะครับอย่างนัดหมายอะ
อยากให้ท่านยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งอา
เคสหนักเลยค่ะอยากให้ท่านยกเคสหนักเลยที่เจอ
อา
เคสหนักคือ
ครับ
ผมขอเคส soft ก่อนแล้วกัน
เคส soft กับเคสหนักอย่าง
นะ
soft ๆก่อนที่ปิดจบภายในวันเดียวคุยกันรู้เรื่องเลยอย่างงี้
คือบางทีไปซื้อของ
ค่ะ
อา
แล้วก็
ค่ะ
ปรากฏว่าซื้อของไม่ได้ตามที่เงื่อนไขบางทีมันมี โฆษณาที่ shelf บอกว่าซื้อราคานี้ลดราคานี้แต่พอเราไปจ่ายเงินเดินกลับบ้านเอ้า
ครับ อาๆๆ เออเราก็เจอนะอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยทุกคนก็บอกเออเจอเช่นเดียวกัน
ราคา ไอ้หน้า shelf กับไอ้ตัวสลิปไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกัน
อ้าว
แล้วทำยังไงอันเนี้ย ก็มีมาร้องเรียนสคบเหมือนกันสคบก็ประสานไปตรงนี้แล้วก็ดำเนินการแล้วสุดท้ายดำเนินการโดยแค่ยังไม่รับเรื่องด้วยซ้ำ
อืม ครับ
เจ้าที่ประสานที่สายด่วนนะครับประสานไปที่ ผู้ประกอบธุรกิจผู้ประกอบกิจ ในวันนั้นเองไม่เกิน2 ชั่วโมงครับเขาก็ โอนเงินคืนให้
อ๋อ
ทางผู้บริโภคไปเลย
อันนี้คือเคลียร์ได้เลยในวันเดียว
ผู้ประกอบการก็เข้าใจว่าอาจจะผิดพลาดในการติด
อ่า
ถูกต้อง
ป้ายต่าง
ค่ะ
อีกถ้าเคสหนักๆเลยก็เป็นเคสที่บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของสภาพปัญหา
ๆครับ ครับ
บางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องของ ทัศนคติ
อืม
บางครั้งในการเจรจาไกล่เกลี่ยเขาต้องเรียนทราบว่าการเจรจาไกล่เกลี่ยน่ะ ปัญหาเนี่ยไม่ยากหรอกเพราะว่ามันมีทางแก้ไขหมดแล้วมีวิธีการในดำเนินการแก้ไขแต่ว่าบางครั้ง
ครับ
คนที่มาร้องเรียนกับทางสคบครับต้องเรียนทราบว่า80% ถึง 90%ทะเลาะมาแล้วทะเลาะกันมาแล้วทุ
อืม อ๋อ
กเคส
ระหว่าง
คือนอกจากเจรจาไม่รู้เรื่อง
ผู้บริโภคกับผู้ประกอบการ
ถูก
เนาะ
นี่แหละอืม
ต้อง แล้วก็มันก็ที่ยาก
คุยกันไม่รู้เรื่องนะท่านนะ
ของเราคือ คุยกันไม่รู้เรื่องใช่ครับเพราะ
อืม
อืม
ว่าบางครั้งคืออย่างที่เรียนทราบว่า 80-90% เนี่ยเขาทะเลาะกันมาหมดแล้ว
ครับ
เขาทะเลาะกันจนไม่คุยแล้วจนมาหาคนกลางนะครับบางครั้ง
ช่วยคุยให้หน่อย
ใช่เจ้าที่ก็ต้องใช้เทคนิค ในการพูดคุยนะครับซึ่งการเจรจาเนี่ยบางทีเจ้าที่ก็อาจจะต้องแยกเจรจา
ครับ
รอจนคู่กรณีพร้อมที่มาเจอหน้ากันถึงจะนั่งคุยกันแล้วมันก็จะอาจจะใช้เวลาในการเจรจาไกล่เกลี่ยครั้งเดียวไม่จบอาจจะใช้2
อืม ครับ
ครั้ง3 ครั้งเลยเวลามันก็เพิ่มมากขึ้นแต่ปัจจัยในเรื่องของการ ทำให้งานเร็วหรือไม่เร็วเนี่ยบางทีมันขึ้นอยู่กับทัศนคติแล้วก็เรื่องเหตุการณ์ความเห็นส่วนตัวของทางผู้บริโภคด้วยเหมือนกันในบางเรื่องนะครับ
ครับ
อ่า
อืม
แต่ปัญหาทุกอย่างมีทางออกหมด
ครับ
ค่ะ
เราก็ขึ้นอยู่ว่าทางคู่กรณีไม่ว่าทางผู้ประกอบกิจการผู้บริโภคเนี่ยเห็นพ้องต้องกันไหมเพราะว่าการเจรจาไกล่เกลี่ยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสมัครใจแล้วก็ความที่จะ
อืม ครับ
ตกลงเห็นพ้องต้องกันอันเนี้ยมันก็ทำให้เรื่องเร็วขึ้น
อ่า
อืม
ค่ะรายการของเราเนี่ยมีผู้บริโภคฟังอยู่เยอะเลยโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางและส่วนภูมิภาควันนี้เนี่ยเราเอื้อประโยชน์ให้กับส่วนภูมิภาค
ครับ ดูเยอะอืม ครับ ครับ
ฟังแบบนี้แล้ว อยากให้ท่านแนะนำหน่อยบางคนที่ตื้อตันมากปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยโอ้โหเป็นปัญหาโลกแตกบางคนก็เอ๊ะปัญหาเล็กแต่ฉันมองว่าเป็นปัญหาใหญ่แหละของฉันแหละ
อืม ครับ
ขั้นตอนแรกต้องทำอย่างไรก่อน อยากให้ท่านแนะนำเขาหน่อยนะคะ
ครับ
อืม
ว่าจะไปไหนอย่างไรก่อนดี
โอเคก็ในส่วนนี้ครับก็ใน สมมติว่าผมเป็นผู้บริโภคด้วยกันนะครับแล้วก็ผมอยู่ที่
อ่า
สุพรรณบุรี
อ่า
แล้วก็ผมอยู่ในเทศบาลแห่งหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในตัวอำเภอเมืองนะครับผม ซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้าตามที่ตกลงเอาไว้
ครับ
สิ่งแรกจริงๆแล้วสคบเรามองว่าการเป็นผู้บริโภคฉลาดรู้หรือ smart consumer เนี่ยเป็นสิ่งแรกที่เราปรารถนามากที่สุด
ครับ อืม
อืม
ในการ ดำเนินงานภารกิจด้านการบริโภคผู้บริโภคต้องเป็นคนที่ฉลาดรู้นะครับแล้วตรงนี้เองเนี่ยในเบื้องต้นถ้าเกิดมีปัญหาที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยสิ่งแรกที่ทางผู้บริโภค
อืม
จะต้องดำเนินการคือพยายามรวบรวมเอกสารหลักฐานที่ตัวเองมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่มีการติดต่อกันข้อมูลที่มีการชำระเงินนะครับหรือ
อืม
ข้อมูลเกี่ยวกับทางผู้ประกอบธุรกิจว่าเราไปซื้อของจากใครอะไรไงนะครับรวบรวมข้อมูลตรงนั้นอย่างที่ว่าปัจจุบันเรา เดินเข้าไปหาประชาชน
ครับ
ไม่เรา
ไม่ให้ประชาชนเดินเข้ามา
เปลี่ยนเราถูกต้องแล้วครับเราเปลี่ยนแล้วเราไม่ให้ประชาชนเดินมาหาแล้วเราในฐานะหน่วยงานภาครัฐเราเดินหาประชาชน
ครับ
ประชาชนสามารถไปติดต่อได้ที่เทศบาลอบตนะครับ
อา
ค่ะ
ซึ่งนำเอกสารที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่นี้รวบรวมไปแล้วก็ไปยื่นไปเขียนคำร้องนะครับ
ครับ
ซึ่งหน่วยงานไม่ว่าเทศบาลอบตเนี่ยก็จะมีหน้าที่หลักในการช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่ตัวเองมันก็จะทำให้มีความรวดเร็วแล้วก็เกิดความคล่องตัวและมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
อ
แต่ว่าท่านต้องเก็บเอกสารหลักฐานเอา
ืม
ถูกต้องครับ
ไว้ สำคัญเลยพอไปบอกปุ๊บไม่มีหลักฐานไม่มีเอกสารเนี่ยเจ้าหน้าที่จะทำงานค่อนข้างยากถูกต้องไหมฮะ
จะร้องอย่างไรใช่ไหม
ถูกต้องคือเวลา เจ้าที่ก็จะทำงานได้ยากขึ้นหรือใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าถ้ามีเอกสารพบเนี่ยเจ้าที่บางครั้งก็อย่างที่เรียนทราบว่าเจ้าที่อาจจะไม่ต้องออกหนังสือหรือไม่ต้องทำเป็น
อืม
paper ไปเลยอาจจะโทรศัพท์ติดต่อให้เลย
ประสานให้เลย
ใช่
เกิดเรื่องราวที่แบบไม่สบายใจเรื่องไหนกับผู้บริโภคกับในส่วนของผู้ประกอบการ
ครับถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
อันนี้กรณีที่เคลียร์ได้แต่กรณีที่เคลียร์ยังไม่ได้และเอ๊ะจะเคลียร์อย่างไรใช้ระยะเวลานานแค่ไหนเรามีส่วนกลางหรือว่ากลุ่มกลางหรือคณะกรรมการในการตรวจสอบหรือเราไปติดตามงานของเราได้ไหมว่าเรื่องเราเนี่ยอยู่ขั้นตอนไหนอย่างไรแล้วบ้าง
อืม ครับ ครับ
ครับอย่างนี้ครับต้องเรียนทราบว่าณปัจจุบันเองเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเรามี แอปพลิเคชัน
ค่ะ
อา
OCB Connect เนี่ยเราก็จะมีการอัปเดตสถานะเรื่องร้องเรียนซึ่งประชาชนเนี่ยสามารถโหลดแอปพลิเคชันนี้เอาไว้ในใช้ในโทรศัพท์ได้
ครับ อืม ครับ
OCPB
Connect
เนาะ
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางผู้บริโภคเองเนี่ยสามารถติดตามสถานะเรื่องร้องเรียนของตัวเองว่าเรื่องของฉันนะร้องเรียนเมื่อวันนี้
อืม อืม
สถานะมาตรปัจจุบันมีการดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้วบ้าง
ครับ
มีการดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างมีการนัดหมายหรือไม่อย่างไรอันนี้มันก็จะทำให้ทางผู้บริโภคเนี่ยสามารถติดตามเรื่องร้องเรียนของตัวเองได้
อืม
ค่ะ
อืม
พอมีสถิติไหมคะท่านคะว่าเรื่องที่เคลียร์ได้แล้วในส่วนภูมิภาคเนี่ยเคลียร์ได้เท่าไหร่แล้วแล้วก็ยังคงค้างอยู่เท่าไหร่
ครับ ครับ
ก็ในส่วนนี้ต้องเรียนทราบว่าด้วยศักยภาพของคนท้องถิ่นและมีความใกล้ชิดกับประชาชนในเขตพื้นที่
ค่ะ
ต้องชื่นชมในส่วนของเทศบาลอบตแล้วก็
ครับ
ในคณะกรรมการคุ้มครองประจำจังหวัดซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเนี่ยท่านสามารถเคลียร์
ค่ะ
ได้ค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์สูงมาก
ค่ะ
อืม
80% ขึ้น
โอ้ก็
โอ้โห
A บวกเลยนะตรงนี้นะฮะที่จัดการ
ครับต้องเรียนทราบว่าเพราะว่า มันเป็นปัจจัยที่ทางคนในพื้นที่เขารู้สภาพปัญหาและบางทีทาง
ครับ
เจ้าของพื้นที่เนี่ยเขารู้จัก
อืม
และก็มีความใกล้ชิดกัน อันนี้มันก็ทำให้การพูดคุยง่ายขึ้นสร้างความเข้าใจง่ายขึ้น
อืม ครับ
ในการแก้ไขปัญหาก็รวดเร็วขึ้น
เนี่ยพอใกล้ชิดกัน
ค่ะ ใช
อย่างนายกเทศมนตรีเขาก็จะรู้ถูกไหมครับว่า
่ คือ
ใกล้ชิดกันมากกว่าส่วนกลาง
เขาเรียกว่าไปเคาะประตูถึงบ้านนั่นแหละนะก็จะช่วยกันไกล่เกลี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นแต่ไอ้ที่
อืม
20% ที่เหลือเนี่ยมันยากเรื่องอะไรมันทำไมถึงไกล่เกลี่ยไม่ได้ฮะ
อืม
คืออย่างที่เรียนทราบว่าที่ส่วนที่เหลือเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นการข้อปัญหาเกี่ยวกับข้อกฎหมาย
อ๋อ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยบางครั้งมันไม่สามารถที่จะตกลงกันได้
ครับ
มันยืดเยื้อ
หรือบางทีมันมีปัญหาเรื่องเทคนิคทางข้อกฎหมาย ซึ่งต้องตัดสิน
ครับ
นะครับโดยผู้มีอาชีพแล้วก็อาจจะต้องนำเสนอถึงศาลให้ท่านพิจารณาตัดสินว่าใครถูกใครผิด
อืม ดูจากหลักฐานเป็นองค์ประกอบอีก
นะครับถูกต้องครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งสำคัญ
ค่ะในอนาคตเราจะมีการพัฒนาระบบไหมคะไม่ว่าจะเป็นระบบของ
นี่
OCPB Connect ที่ทุกคนพอโหลดเข้าเครื่องของตัวเองไม่ว่าจะเป็น
อื ม
Android หรือ iOS โหลดเข้ามาเลยก็จะสามารถที่จะร้องก็ได้ติดตามสถานะก็ได้
ครับ อืม
ครับ
เรามีการวางแผนไว้ข้างหน้าไหมคะในไตรมาสหน้าเนี่ยค่ะ
มีครับก็ต้องเรียนทราบว่าตอนนี้ระบบ
ครับ
OCPB Connect เนี่ยจะเป็นการเชื่อมในส่วนของระดับของส่วนกลางคือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคกับในส่วนของจังหวัด
อืม
นะครับ ในปีหน้าตอนนี้ต้องเรียนทราบว่าเราได้รับการจัดสรรงบประมาณไปแล้วและเรากำลังจะทำระบบเชื่อมโยงในเรื่องของการ
ครับ
ส่งต่อเรื่องราวร้องทุกข์ถ้าเกิดผู้บริโภคมาร้องเรียนส่วนกลาง และปรากฏว่าเราเช็คว่าเฮ้ยผู้บริโภคเนี่ยเขามีภูมิลำเนาอยู่เทศบาลอบตนะ
อืม ครับ
เรากำลังสร้างระบบนี้ขึ้นมาในเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างส่วนกลางกับเทศบาล
อืม
อบตโดยตรงเพื่อ
อ๋
อืม
support ให้ประชาชน
อ
ได้เข้าถึงความยุติธรรมหรือการช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้น
นี่นะฮะเป็นโครงการในอนาคต
เอาง่ายๆว่า ใช่เอาง่ายๆว่าพอเราไม่รู้แหละเรื่องของเราเนี่ยมันไปอยู่ที่ส่วนกลางหรือเปล่าอาจจะเข้าใจผิดพลาดทีนี้ส่งตรงได้เลย
อืม
ครับ
อืม
ไม่ต้องไปร้องซ้ำละ
ใช่ครับ
ร้องกลางก็กลางแต่เรื่องเราไปอยู่ภูมิภาค
ครับ
อืม
เราก็ส่งตรงผ่านระบบ OCPB Connect
CPB
ใช่ครับ
นั่นเอง
นี่ในช่วงท้ายตรงนี้ครับอยากให้ท่านฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมในฐานะที่เป็นผู้บริโภคฉลาดช็อปฉลาดใช้ฉลาดซื้ออย่างไรปิดท้ายตรงนี้ให้หน่อยครับท่านครับ
ค่ะ
คืออย่างที่เรียนทราบว่าผมอยากให้ทางบริโภคเป็นผู้ บริโภคที่ฉลาด นะครับก็ต้องมีความรอบคอบนะครับและมีการดำเนินการตรวจสอบคืออยากใช้สินค้าบริการอะไรหรือรับฟังการโฆษณาใดขอให้เอ๊ะไว้ก่อน
อืม ครับ อืม
เป็นจริงไหมได้จริงไหมไม่ครับไม่ใช่ว่าหลงในเรื่องของข้อมูล
วิเกินจริงไปหรือเปล่
บางที
ใช่ถูกต้องครับ
า
ลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นดีเหลือเกินเกินจริงมากบางที
ครับ เพราะว่าคือ มันเคยมีสโลแกนที่พูดเล่นๆกันของฟรีไม่มีในโลกครับ
ยังไงฮะยังไงครับ
เออ
น่า
มันก็จะทำให้จริงๆถามว่าของฟรีมีไหมมันก็มีอะไรน้อยแต่ส่วนใหญ่มันก็แฝงไปด้วย
อืม
มันก็บวกไปแล้วแหละในนั้นน่ะในสินค้านะก็ตั้งสติแล้วก็ตรวจสอบรีวิวด้วยอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
หรือว่าสอบถามคนที่เคยซื้อก่อนหน้านี้ก็ได้เหมือน
อืม
ครับ
กันถูกไหมคะแต่ที่สำคัญแล้วสคบวันนี้มาไขข้อข้องใจแล้วล่ะว่าสคบเนี่ยแก้ไขปัญหาให้กับคนภูมิภาคด้วยเพียงแค่คุณเนี่ยนะคะเดินตรงเข้าไปเลยในศูนย์ดำรงทางอบตเทศบาลและก็เมืองของพัทยาของจังหวัด
อืม ครับ ครับ
ครับ
หรือถ้าคุณอยากแบบระบบออนไลน์ที่ไกล่เกลี่ยง่ายๆโหลดไปเลยนะคะแอปพลิเคชัน
มีอะไรบ้างนะออนไลน์
OCPB Connect นะคะเข้าไปเลย
CPB
Android iOS รับหมดนะคะคุณจะมีช่องทางทุกอย่าง
ใช่ครับ
ครับ
สื่อสารได้ง่ายผ่านแค่มือถือเครื่องเดียวเท่านั้น
สมาร์ทโฟนเครื่องเดียว
ใช
ง่าย่มามีทั้งไลน์ด้วยใช่ไหมครับพี่ปกป้อง
มีครับมีครับก็เป็นแชทบอท
นะฮะ แชทบอทนะฮะแล้วก็นี่ขึ้นหน้าจอให้แล้วด้วย OCPB Connect ทั้งเว็บไซต์ก็มี
มีครับ
แอปพลิเคชันก็มีแล้วก็มี
มีครับ
Line แอดด้วย
สายด่วนด้วย
ใช่ครับสายด่วนเรา
สายด่วนด้วยหมายเลข
สายด่วนเลยคะท่านคะ
1166ครับ
จำง่ายๆ11 66ไม่ใช่งวดถัดไปนะ
ไม่ใช่ครับ
1166 นะฮะนี่คือวิธีการที่จะฉลาดเลือกในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับในการที่มาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะฮะที่บางคนบอกโอ้โหมืดแปดด้านเลยเจอสินค้าไปเจอการแบบหลอกลวงจากมิจฉาชีพด้วย
ค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงอะบางทีคนต่างจังหวัดอะพูดตรงๆนะอะเขาไม่รู้จะทำยังไงช่องทางตรงนี้ไปดูไหนโอ้แล้วป้าเล่นโซเชียลก็ไม่เป็นดูทีวีดูเป็นอุ้ยแต่ขั้นตอนป้าไปไม่จริงๆอะไปไม่ได้อะ
ป้าเดือดร้อนเหลือเกิน ไปเทศบาลเลยป้า ไปที่อบตเลยป้านะฮะป้าก็จะสะดวกขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นด้วยนะฮะนี่คือการทำงานเชิงรุกของสคบครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านกิตติอึ้งมณีพรครับผู้อำนวยการส่วนประสานและส่งเสริมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดหนึ่งจากสคบครับ
สวัสดีค่ะ รายการของเรายังมีสาระครบทุกประเด็นให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในพรุ่งนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
ครับ
10:05 น.โดยประมาณแต่วันนี้ค่ะเสียดายมากๆเวลาหมดแล้วนะคะเราทั้ง3คนต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ